คอนคอนเซปต์รายการก็ ที่รู้รู้คร่าวๆนะครับ ก็อาจจะเป็นการแข่งขันหรือการอยู่ร่วมกัน แล้วก็เคมีใครเข้ากันที่สุดก็อาจจะได้เป็นคู่คู่กันครับผมเพื่อไปต่อยอดในของ part ซีรีส์
แต่แต่ก็เหมือนมีถ่ายไว้บ้างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมปล่อยออกมาแล้วครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้าง feedback
อ๋อ feedback ก็ถือว่าโอเคครับผมเพราะมันก็ถ้าอันนี้คือหน้าใหม่กันหมดเลยครับ
อ่า
แล้วก็ไม่คิดว่าแบบมันจะขึ้นไปขนาดนั้น
แล้วแล้วพอจะรู้หรือยังว่าใครคู่ใครแบบมีแบบไอ้นี่หรือยัง
สำหรับ โอ้โหถ้าตอนนี้มันมันเร็วเกินไปสำหรับผม
ยังไม่รู้เลยครับ
ทั้งหมดมันมีกี่ อี พี อ่ะ
อืมเท่าที่ทราบน่าจะแปดมั้งครับ
อ่า
อันนี้คือมีแค่นี้ใช่ไหม หมายถึงคนที่เข้าบ้าน
ก็
มีอีกคนหนึ่งครับ
ก็เออมีอีกหนึ่งคน
ใช่ครับ
ติดสอบมาไม่ได้
เป็นยังไงครับเราต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันมันจะต้องปรับตัวไงเพราะว่าแต่ละคนก็มาจากคนละที่
โห
สนุกดีครับสนุกสนุกดีครับ
มันก็สนุกดีแต่มันก็ต้องเรียนรู้ที่ปรับตัวเข้าเข้าหากัน
ใครเป็นคนในนี่ชอบแกล้งคนอื่นมากที่สุดอ่ะ
ต้าครับ
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะเขาแกล้งยังไง
คือ คือเดินเดินไปเล่นกับคนอื่นทั้งวันครับ คือไปอยู่คนอื่นทั้งวัน พูดทั้งวันนะครับคนนี้
ใช่ครับป่วนมากคนนี้
ก็คือ energy เยอะสุด
ใช่ครับ
ใช่คือ
ใช่ครับ
ไม่เคยหมด
ผม ผมพร้อมที่จะทำงานเต็มที่ครับผมร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าเต็มเกิน
เกินร้อยเลยนะ
เขาบอกเขา energy เยอะแต่เขาชอบแอบหลับนะ
ร้อย อ่ะอ่ะ
<laughs>
ก็คือ energy entertain เยอะก็เลยเหนื่อยไง
ใช่ครับผม
อ่า
จอมทัพลูกเป็นไงบ้างเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้
ก็สนุกดีครับ ก็ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรกับเขามากให้
ไม่รู้อะไร
จริงเหรอ
รู้หน่อยลูก
จริงเหรอ
ก็ก็รู้นิดนึงครับ แต่ว่าก็เขาให้ทำอะไรเราก็ทำครับ ไม่อะไรมากครับ
น้องกู้อ่ะลูก
อะไรนะครับอ๋อเป็นยังเป็นตัวละครลับอยู่ครับ
เอาตัวละคร
อ่
ต้องดูว่า
ลับ
า
ใช่จะดูว่าผมไปทำอะไรในใน
แล้ว อื
อ่า
ม
เป็นกรรมการ
เออ
แต่ละ อี พีมัน
<laughs>
มีมี
เออมันจะเป็นยังไงบ้าง
มี mission ยังไงบ้างภารกิจที่ให้ทำอ่ะ
อ๋อ ก็อาจจะมีภารกิจหรือแบบการแข่งขันกันเกิดขึ้นประมาณนี้ครับหรืออาจจะเป็นแบบ feel แบบ ถ้าใครทำแพ้ก็อาจจะแบบมี การตัดคะแนนเล็กน้อยประมาณนี้
แล้วมีการคัดออกไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่าเขายังไม่แจ้งรายละเอียดต่าง
แล้วเรามีกังวลใครไหมว่าเป็นคู่แข่ง
ๆคือ ในเอาถ้าใน part ของผมนะครับไม่ได้โลกสวยคือผมก็เชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำทำได้
เออเราก็คือ
เออ
the winner
ใช่ครับผม เราเราก็ตัวแทนหมู่บ้านอ่ะพี่
เออดาวเลยดูสิ เออเลิศ
<laughs> เราก็จะยอมแพ้ไม่ได้ไง
เออ
เออ
แล้วคนอื่นนะครับ ไงบ้าง
มีเกรงอะไรกันบ้างไหมเวลาแบบต้องเข้าถ่ายด้วยกันเลย
ไม่นะครับก็เอ่อถ้าอยู่ด้วยกันก็ส่วนใหญ่สนุกสนานหยอกเล่นกันตลอดครับ ก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมไปในตัวเลย เพราะว่าแบบทุกคนแบบคือ friendly กันทุกคนเลยเอ่อคุยกันเล่นกันสนุกกันทุกคนเลย
ตอนนี้ถ่ายไป
ใช่ครับ
อี พี ที่เท่าไหร่แล้วอะ
ตอนนี้มันเหมือนแค่ปล่อย teaser ไปครับ เหมือนจะเริ่มถ่ายเดือนหน้าใช่ครับ
เดือนหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้รู้รายละเอียดแบบ mission อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเขายังไม่แจ้งเหมือนเขาจะเซอร์ไพรส์ในรายการเลยว่าแบบเหมือนเขาจะไม่บอกก่อนว่าจะให้ทำอะไรแต่ละ อี พี
อ่าแต่เราก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม
ใช่ครับเหมือนเหมือนเราต้องไป
ไปลุ้นเอาเอง
ใช่ ไปลุ้นเอาเราต้องไปตีโจทย์เราต้องไปฝึกฝึกฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง เพื่อจะเข้าสู่อ่าแคมเปญแต่ละแคมเปญใช่ครับผม
คาดหวังยังไงบ้างกับรายการนี้ในฐานะตัวแทนหมู่บ้าน
อ่าในรายการนี้ผมก็คาดหวังว่าจะเป็น The Winner ครับ
เออถูกคนอื่นอ่ะเป็นเป็นด้วยกันไหม
เป็น
หรือดาวมันมีดวงเดียว
ไม่ได้ครับไม่ยอม
ไม่ยอมอยู่แล้วครับ
คือการแข่งขันคือจะไม่มีคำว่าเพื่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่พอจบการแข่งขันก็มิตรภาพเหมือนเดิมครับผม
ชื่ออะไรนะ
เริ่ม
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเหรอ
อ่ะแล้วแฟนๆสามารถติดตามพวกเราได้ที่ไหนบ้าง
อ่าแฟนๆ สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี นะครับอ่า Y Entertainment นะครับผม แล้วก็ช่อง YouTube Y Entertainment ยี่สิบสี่ ครับผม
อ่า
แล้วก็ ไอ จี ของแต่ละคนได้เลยครับ
อ่ะเอาบอก ไอ จี หน่อยขายของหน่อยลูก
อ่า ไอ จี ผมนะครับกีตาร์ underscore สิงหะครับ
ยาวไปด้วย
ครับ ส่วนผมนัท underscore พัทระนะครับ
ของอูก็ภูมิ R S M C H ครับ
อ่ะต่อเลยลูก
D O N สี่ตัวจุด U K ครับผม
ครับผมก็ ไอ จี Holly Heng นะครับ
ครับผมเป็นผู้อันอาผู้จุดนัทวัฒน์ครับ
ของผมเป็นจอมทัพ .s ครับ
โอเค
เราก็ได้รับโจทย์มาจากเอ่อวายุอะนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาเนาะอ่าไม่สบายอยู่ ก็เป็นเรียลลิตี้ที่เขาต้องการที่จะคัดคนนะนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงในซีรีส์ ซึ่งอ่าซีรีส์ก็จะเป็นซีรีส์วายที่ทาง Y Entertainment ได้ซื้อลิขสิทธิ์เอาไว้ แต่ว่ายังไม่สามารถประกาศเป็น Official ได้ว่าชื่อเรื่องอะไรนะครับ ก็เราก็ในฐานะของผู้ผลิตนะครับผู้กำกับก็เอามาจอยในโปรเจกต์นี้นะครับอ่าทางทางบริษัทเราก็จะคัดคนเพื่อที่จะหาเด็กที่เขาเรียกว่าไงมี character ที่ตรงเนาะพอในรายการเรียลิตี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการไปเข้าแคมป์อ่าเข้าป่าอ่าลงทะเลก็จะมีภารกิจและ mission หลากหลายอย่าง เพื่อที่จะได้คัดน้องๆเนาะอ่าว่าใครที่จะสามารถมี character ที่ตรงกับซีรีส์ที่เรากำลังจะเปิดกล้องกันในภายในปีนี้นะครับผมก่อนที่จะเปิดซีรีส์ก็จะมีรายการขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะ เฟ้นหาให้เด็กๆได้แสดงความสามารถออกมาให้ได้เต็มที่ครับผม
ตอนนี้เราได้ mission แต่ละ อี พี มาหรือยังคะจากที่ไปมา
ครับผมอ่า mission แต่ละ อี พี เนี่ยมีออกมาแล้วครับผมทีนี้รอสรุปอ่าจากทางอ่าผู้จัดก็คือ Y Entertainment อยู่ว่าเป็นอะไร ซึ่งคร่าวๆก็จะมีทั้งหมดอ่าหกถึงแปด อี พี โดยประมาณนะครับ
อ่ะแล้วถ้าพอ อี พี สุดท้ายเราจะผู้ชนะเขาจะได้เป็นอะไรครับผมถ้าเราได้
อ่าผู้ชนะที่ได้เนี่ยคือสองคนหลักเนี่ยจะได้เป็นพระเอกกับนายเอกซีรีส์นะครับผมซึ่งอ่าที่ที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเนี่ยซีรีส์หนึ่งเรื่องที่ซื้อไว้แล้ว เตรียมเปิดกล้องภายในปีนี้นะครับผมแต่ซึ่งอ่าที่เหลือเนี่ยอาจจะเล่นเป็นคู่สองหรือว่าเหมาะกับงานใดๆต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็รอทางทางอ่าวายุมาจับลงเลยว่าว่าจะไปต่อโปรเจกต์อะไรอีกได้บ้าง แต่ที่แน่ๆเลยอ่ะสองคู่หลักเนี่ยจะได้ลงในซีรีส์ครับผม
อ่ะแล้วอยากให้ฝาก ให้เชียร์น้องๆว่าเราจะได้พบกับเรียลลิตี้นี้เมื่อไหร่แล้วยังไง
ครับ ก็จริงๆแล้วอ่าตามที่เราได้รับโจทย์มาก็คือ เดือนเดือนประมาณเดือนกุมภามีนานี่ก็จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำเรียลลิตี้กันละ ซึ่งเด็กๆก็จะเตรียมตัวได้มาฟิตซ้อมกันเต็มที่แล้วก็อยากจะฝากให้กำลังใจน้องๆทุกคนเนาะซึ่งทุกคนก็อ่าอย่างที่เราได้ถ่าย pilot ปล่อยออกไปแล้วเนี่ยคร่าวๆ mood ก็จะประมาณนั้นนะครับก็โจทย์ที่เราได้รับก็คืออยากได้ mood tone สีภาพเนี่ยเหมือนกับอ่าลายนังนะรักของมาเฟียนะครับผมซึ่งทีม production ก็จะเป็นทีมเดียวกัน แล้วก็หลังจากที่ เรา อ่าได้เริ่มถ่ายทำไปแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเนาะซึ่งก็มีมากกว่า หก คนแน่นอน แล้วก็ส่วนภารกิจจะมีอะไรบ้างเนี่ยไปลุ้นกันนะครับ
โอเคค่ะ